สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มีเกมสยองขวัญอินดี้มาเล่นให้ดูนะ ซึ่งผู้สร้างเนี่ยเป็นคนเดียวกับที่สร้างเกม Gutter Knight ไม่รู้ทุกคนจำได้หรือเปล่าเกมลานโบลิ่งที่เหมือนจะมีเรื่องบางอย่างมีตัวอะไรบางอย่างมนุษย์หัวโบลิ่งมาไล่ฆ่าคนที่ลานโบลิ่งกลางดึก ซึ่งตอนนั้นเราก็เล่นจบไปแบบงงๆ <laughs> นะเขามีเกมใหม่แล้วชื่อ Side Hustle นะครับ Side Hustle นี่ถ้าให้แปลเป็นภาษาไทยก็เหมือนแบบอาชีพเสริมอะ hustle คือการต่อสู้ดิ้นรนอะเนาะ side hustle ก็เหมือนแบบกู มีงานเสริมอะไรอย่างเงี้ย แต่เกมนี้เราไม่ได้อยู่ที่ลานโบลิ่งแล้วเรามาอยู่ที่ร้านขายพรมเว้ยเฮ้ยทุกคน นี่เป็นอีกเกมหนึ่งที่ให้ผมได้ทำอาชีพใหม่ๆนะ วันนี้เราจะมาอยู่ที่ร้านขายพรมของคุณแกรี่กัน เดี๋ยวดูซิว่าเรื่องราวเป็นยังไง วันที่หนึ่งขายพรมเฉยๆนะ ไม่ได้ขายพรหมจรรย์นะครับ <laughs> เริ่มมาในเกมนี้เหมือนเราจะอยู่ที่ป้ายรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์ของเมืองที่เงียบโคตร นี่บ้านเราหรือเปล่า เพราะเรามาขึ้นรถเมล์ที่นี่ แล้วคือเมืองนี้แบบอย่างกับ Silent Hill ที่เมืองหมอก หมอกหนักมาก Welcome to Weevmon นะครับ ซึ่งก่อตั้งในปี 1723 เก่าแก่มากหลายร้อยปี ที่เมืองนี้มีสนามเด็กเล่น มีผู้คนใช้ชีวิตอยู่ อุ้ย เด็กคนนี้ชื่อเทอร์เนอร์ครับ Hey Gary เหมือนสวัสดีแฮร์รี่ป่ะ แบบแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมนี่แกรี่ โอ้อะเอออะเออกำลังจะไปทำงานเหรอเนี่ย ทำไมไปทำงานเช้าจังเลยครับ เราเลยตอบได้สองแบบ แบบแรกก็บอกว่านี่ไอ้หนุ่มใช่ วันนี้เป็นวันที่ยุ่งมาก ฉันเลยต้องไปเช้าหน่อยเนี่ย หรือแบบที่สองใช่ ทีนี้ก็ไปให้พ้นได้แล้วนะ เกะกะกำลังรีบ จะตอบแบบเป็นมิตร หรือจะตอบแบบไม่เป็นมิตร แต่ผมเป็นคนดีของชุมชน ผมคือแกรี่คนดีคนเดิมผมบอกว่า นี่สวัสดีพ่อหนุ่มเทอร์เนอร์ ใช่แล้วล่ะ วันนี้ฉันงานยุ่งมากเลย งั้นก็โชคดีนะฮะแกรี่ เด็กแม่งยืนแบบโยก ผมขอไปเล่นที่สนามเด็กเล่นก่อนนะฮะ บ๊ายบาย ไอเด็กคนนี้วิ่งชนเสาไปเลยเว้ยเฮ้ย เล่นอะไรวะ ไหนดูดิ เด็กสมัยนี้เล่นอะไร อ้าวแกรี่ อยากเล่น เป่ายิงฉุบกับผมอ่ะ เล่นเล่นเล่นดิ ออกค้อน อึ๊บ ผมเลือกกระดาษ คุณแพ้ อ้าว ไอเด็กนี่ แน่ แล้วถ้ากูชนะได้เป็นไง ให้เล่นทีเดียวด้วยนะ กวนตีนแล้วไอ้เอาหน้าลูกใครมาทำเนี่ย ไปต่อครับ ก่อนที่จะพูดคุยกับเทอร์เนอร์กี้เรามีธุระกับพี่คนนี้ คนนี้ชื่อตาแก่แพทนะครับ ชื่อตาแก่แพท โอ้หวัดดีแกรี่ เป็นไงวันนี้ฮะ เราเลยตอบได้สองแบบ แบบแรกก็รู้อะไรไหมครับ มันก็แค่อีกวันหนึ่งที่ร้านขายของเนี่ย หรือตอบแบบที่สองว่าไม่เลวนะ แล้วคุณล่ะแพท ตอบแบบที่สองแล้วกัน ไม่เลวแล้วคุณล่ะแพท ฉันว่ามันน่าจะดีกว่านี้ได้นะ เมียฉันอีดิทเนี่ยอยากให้ฉันไปซื้อพรมใหม่อีกแล้วอะดิ เธอบอกว่าพรมอันเก่าแม่งขยับตลอดเลย ทุกครั้งที่เราไม่อยู่บ้านพรมมันขยับเองอะ ฉันก็เลยคิดว่าน่าจะไปแวะไปที่ร้านนายสักพักหนึ่งนะ เร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวเจอกันนะแล้วซื้อพรมใหม่ นี่บ้านของลุงแพทเหรอ เมียบอกว่าพรมขยับเองได้ครับ พรมอะไรขยับได้ และนี่คือร้านของแกรี่คาเพตแวล ปิดอยู่นะ แล้วในเมืองนี้มีอะไร เดินก่อน ขอสำรวจเมืองก่อนว่า มันมีอะไร เฮ้ย อ๋อเหรอ มี Easter egg ที่เชื่อมโยงไปกับเกมที่แล้วด้วยก็คือลานโบลิ่งแม่งอยู่เมืองนี้เหมือนกัน แปลว่าลานโบลิ่งมันก็เมืองนี้ก็ต้องมีปีศาจหัวโบลิ่งกันดิใช่ไหมทุกคน แต่ว่าลานนี้โดนปิดไปแล้วนะครับ โดนปิดไปแล้วนะ วันนั้นตอนมาถึงนี่ป้ายแม่งหล่นลงมาก่อนเลย แล้วจำได้ว่ามีชั้น2ด้วย มันมีหลังคาชั้น2อ้าวเดินไม่ได้โถเอ้ยนึกว่าให้ปีนขึ้นไปดู เพราะตอนจบเกม Lucky Lane อ่ะเราตายชั้น2ตายอยู่บนหลังคาลานโบลิ่งนี่แหละเขามีแบบรวม map แต่ว่านี่ก็ถือว่าเมืองพัฒนาไปเยอะนะ ก่อนหน้านี้ยังไม่เห็นถนนเส้นนี้เลย มา เข้าร้าน ติ๊งตึง ยังไม่เปิดร้าน เอาล่ะได้เวลาเริ่มงานแล้ว เปิดไฟก่อนเลยดีกว่านะ แล้วฉันค่อยมาเปิดป้ายว่าเปิดร้านแล้วเด้อ เปิดไฟ โอเคไหนดูร้านนี้ นี่เราเป็นแขกอินเดียป่ะ แบบขายพรม ส่วนใหญ่นี่แถวพาหุรัตแขกขายผ้าหมดเลยนะ ไม่ค่อยมีคนไทยเท่าไหร่นะ หรือว่าฉันคือแกรี่ กันแน่นะ อีนี้ หมุนป้าย เปิดร้าน ปิดประตู ยืนเคาน์เตอร์ อยากได้ผ้าแบบไหนดีครับไม่ว่าจะเป็นผ้าดิบผ้าสุก ผมมีให้ทุกคนเลย ไม่ อ้าวกูหยิบผ้าน้ำเงินออกมาทำไมเนี่ยเอาละอ่ะชิบหายแล้ว สวัสดี นั่นใครวะ แล้วกูถือผ้าทำไมเนี่ย นี่ไงลุงแพทป่ะ ไม่ใช่ นี่ไรอัน My name is Ryan ไม่ใช่นะครับ นั่นไบรอัน นี่ไรอัน สวัสดีแกรี่ ฉันอยากได้พรมใหม่สำหรับอพาร์ตเมนต์ของฉันหน่อยวะนายช่วยเอาพรมสีฟ้าให้ฉันหน่อยได้ไหมเฮ้ย โอ้โห นี่เหมือนเราอ่านใจคนได้นะครับ ผมหยิบพรมสีฟ้ามารอไว้แล้ว ตอบได้2แบบ แบบแรกคือได้สิเพื่อน เดี๋ยวฉันไปดูหลังร้านแป๊บนึง หรือแบบที่2ได้สิ ถ้าคุณพูดว่าขอร้อง พูดเพราะๆกับผมหน่อย please อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวผมจะบีบให้ นี่คือกวนตีน เราด้วยความที่เราแบบว่าเป็นคนดีของสังคมอยู่ตอนนี้ เราก็โอเคครับ เดี๋ยวจัดให้นะไปดูหลังร้าน ใจนะแกรี่ แต่ฉันเห็นว่านายถือมันแล้วนะ คือเมื่อกี้กูซนไง กูก็เดินไปกดคลิกอะไรมั่วซั่ว มันก็เสือกหยิบมาพอดี ก็เอาไปอาพรมสีฟ้าที่ต้องการ ขอบใจนะลมนี่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ช่างเป็นพรมที่มีขนพริ้วนุ่มนวล แม้แต่รายละเอียดการถักทอของมัน ฉันรู้เลยว่านายใช้การด้นถอยหลัง ฉันจะรีบเอาไปวางที่บ้านบัดเดี๋ยวนี้เลยทีเดียว ดีใจที่นายชอบพรมนั่นนะ ไรอันแล้วมึงคิดตังค์เขาอย่าง นี่คือได้ตังค์มาแล้ว167 ดอล เหรอ พรมมันหนึ่งแพงมากเลยนะ แล้วร้านก็เงียบ รอบนี้หยิบพรมสีขาวดีป่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้มัน สีฟ้าไหมนะ หรือฟ้าอันนี้วะ ช่างแม่ง อ่ะ อ้าวนี่ลุงแพทปะเนี่ยหวัดดีแกรี่เมียฉันเอดิทส่งฉันมาที่นี่นะพวกเราอยากได้พรมใหม่เพราะเธอคิดว่าพรมอันเก่ามันมีผีสิงนะสิเธอคิดว่าพรมนั้นมันขยับเองได้ทุกครั้งที่เราออกจากบ้านนายช่วยหาพรมอันใหม่สีขาวแล้วก็มีลายบนพรมให้หน่อยได้มาแบบมีลายไม้กางเขนน่ะเพราะว่าจะได้กันผียังไงแล้วตอบได้2แบบแบบแรกได้เลยแพทรอแป๊บนึงแบบที่2เดี๋ยวผมหาให้ก่อนนะเพราะว่าไม่อยากให้อีดิทรอนานคิดถึงเมียเขาบอกว่า happy wife happy life ถ้าเมียมีความสุขผัวจะมีความสุขงั้นเราพูดถึงเมียเขาหน่อยแบบว่าเอ้ยโอเคเดี๋ยวผมรีบจัดการให้ผมไม่อยากให้เมียคุณต้องรอนานขอบใจนะที่ช่วยฉันน่ะบางทีเมียฉันแม่งก็ทำให้ฉันปวดหัวเหมือนกันถึงอย่างนั้นฉันก็รักเธอนะฉันว่าอย่างนั้นแหละมั้งพรมสีขาวที่มีลายไม้กางเขนเหรอวะ มึงแบบออเดอร์มึงพิสดารจัด พรมสีขาวลายไม้กางเขน มีด้วยวะ กูมีแต่พรมสีขาวอะดิ นี่ปะ อันนี้ถือว่ามีลายไม้กางเขนไหม หรือว่าอยากได้แบบอันนี้ มันมีลายขาวกับลาย ขาวนี่ไม่น่าใช่ไม้กางเขนมานี่ดีกว่า อันนี้ได้ไหม ลุงแพท ขอบใจนะแกเร่หวังว่าเธอจะชอบพรมผืนนี้นะแล้วก็ไม่อย่างนั้นแล้วก็นายได้เจอฉันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้แน่ๆเลย <laughs> ขำแล้วก็ถอนหายใจไปด้วยนะแบบว่าถ้ากูต้องให้เมียกูสั่งกูมาซื้อพรมอีก ซื้อพรมวันละผืนเหรอเนี่ยลูกค้าคนต่อไปจะเป็นใครกันนะหมดเมืองแล้วมั้งเนี่ยมีไลแอนที่ไม่เคยเจอมีลุงแพทเนี่ยกูเห็นแค่นี้แล้วไอเด็กเทอร์เนอร์คงไม่มาซื้อพรมอ่ะนะ อุ๊ยโทรศัพท์ ฮัลโหลใครโทรมาเน่ะ สวัสดีครับนี่ผมกำลังพูดกับแกรี่อยู่หรือเปล่าเราจะถามว่าใช่ครับนี่แกรี่ร้านขายพรมครับมีอะไรให้ผมช่วยครับพอดีว่านายเรียกมันว่าอย่างนั้นเหรอจริงฉันรู้นะว่าร้านนายขายอะไรกันแน่ <laughs> แกรี่นายไม่มีทางปิดบังมันได้ตลอดไปหรอกนะกล้ามากนะที่เรียกร้านนั้นว่าร้านขายพรมไม่นานทุกคนได้รู้ความจริงแน่ เฮ้ย มากล่าวหากันได้ยังไงวะพูดเรื่องอะไรของมันเนี่ยหรือว่าแค่โทรมาแกล้งกันเฉยๆนะ วันนี้เหนื่อยเกินแล้วปิดร้านเร็วเลยดีกว่า ปิดไฟให้หมดพลิกป้ายแล้วกลับบ้านดีกว่าก็ร้านกูขายพรมมึงให้กูขายอะไรอ่ะทำไมมันมีอะไรเหรอ พรมก็คือพรมเว้ยกูใช้ผ้าไหมที่สั่งมาจากชมพูทวีปกูใช้ผ้าลินินผ้าไนล่อนแล้วก็ผ้าฝ้ายที่สั่งมาจากร้านที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกขนแกะก็ใช้แกะจากนิวซีแลนด์กล้าดียังไงมาบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ร้านขายพรมวะ พูดเอ้ยเหี้ย ใครวะนั่นใครวะเนี่ยต้องเป็นไอคนที่มันโทรมาแกล้งฉันเมื่อกี้แน่เลย พอแล้ววันนี้ หวังว่าพรุ่งนี้จะดีกว่านี้นะ แม่งมาวิ่งปาดหน้าร้านแปลว่ามันแอบอยู่แถวร้านเรามันโทรมาแกล้งเสร็จแล้วมันก็วิ่งวิ่งปาดหน้าเราไป วันที่สอง second day วันนี้มีใครมานั่งตรงนี้ด้วยเนี่ย นี่ร้านปะคนนี้ชื่อลูคครับฉันว่าเมืองนี้ มันให้ความรู้สึกแปลกๆนะเลยถามไปว่าแปลกยังไงอะครับหรือแบบที่สองคือนี่คุณไม่ได้มาจากแถวนี้เหรอถามก่อนไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหมครับ เปล่าว่าฉันแค่ผ่านมาต่อให้นายจ่ายตังค์ฉันก็ไม่อยู่ที่นี่หรอกก็มองไปที่ถนนนะครับเพื่อเหมือนจะรอรถเมล์จะมาสักทีไม่ยอมสบตากับเราด้วยหลีกเลี่ยงการสบตานะ avoiding eye contact ทำไมอ่ะทำไมเมืองกูทุกคนเขาอยู่กันได้เว้ยถ้ามึงมีปัญหามึงก็ออกไปจากบ้านนี้ว่ะคนนี้ชื่อลูคนะครับมาทำตัวล็อกแรกที่ป้ายรถเมล์ ว่าแต่ไอเด็ก เทอร์เนอร์มันไปไหนละ ไอเด็กเป่าวิงฉุบมึงหายไปไหนละ อ้าวเทอร์เนอร์ อยู่นี่นี่เองอ่ะ ขึ้นไปทำหาอะไรบนนั้นน่ะ <laughs> ฮะ นี่เทอร์เนอร์สไลเดอร์เมืองนี้มึงลงนี่คอหักได้เลยนะเนี่ยถ้ามึงปักลงแรงๆคอหักนะ เด็กเคยมีเด็กตายที่นี่หรือเปล่า ลงมาดิ มึงมาเป่าฉุบกับกูก่อนแกรี่ผมอยู่บนนี้ครับกำลังจะไปทำงานอีกแล้วเหรอ นี่แกรี่ให้ผมบอกอะไรสักอย่างนะว่าไงเทอร์เนอร์ก่อนหน้านี้มันมีผู้ชายคนนึงอะครับแถวนี้เลยเขามาถามผมเยอะแยะเกี่ยวกับเรื่องของคุณน่ะแต่ผมไม่ได้พูดอะไรนะผมสัญญาผมไม่ได้พูดอะไรจริงๆหมายความว่าไงเทอร์เนอร์ลงมาคุยกันให้รู้เรื่องสินี่แกพล่ำเรื่องของฉันออกไปให้คนแปลกหน้าอย่างนั้นเหรอฮะ หรือว่ามันมาจากลานโบลิ่งนั่นวะ ไอปีศาจหัวโบลิ่งหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวก็ล้างท่อแม่ง เข้าร้านดิวะ เปิดไฟดิวะ ร้านของผม เฮ้ มีขวดอะไรแปลกๆมาตั้งตรงนี้มันขวดใส่หัวคนมั้ยเนี่ย collectible 1/4 คืออะไรวะ ขวดโหลหัวคน จากเกมโบลิ่งหรือเปล่า มีใครเอาอะไรแปลกๆมาตั้งในร้านกูไหมเนี่ยเปิดป้าย ทำงาน เอ๊ะฉันได้ยินเสียงรถบรรทุกขนส่งมา ออกไปรอข้างนอกดีกว่าวันนี้มีผ้ามาส่งจะได้เอากล่องไปไว้หลังร้าน ครับ เคอรี่ SPX หรืออะไร มาส่งผ้าจากพาหุรัตน์ว่ะ เราสั่งผ้าล็อตใหม่มาพอดีว่าที่เยาวราชเนี่ยเขามี คอลเลกชันใหม่นะครับที่ กำลังต้องการเลย นะก็เลยแบบวันนี้ก็เลยต้องมีการสั่งผ้าจาก เยาวราชมาพอดีเข้าใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้วอ่ะช่วงนี้ผ้าสีแดงขายดีเพราะเขาตัดชุดกันเป็นซานต้าซานแต่จัดไปหน่อยดีวะ รอบนี้เราจะใช้ผ้าญี่ปุ่นไอ้ผ้าจีนมาตัดชุดคริสต์มาสแล้วก็มีผ้าหมอยแคชเมียร์ที่ใช้เส้นย้อยธรรมชาติขอบคุณครับพี่ไปได้แล้วอุ้ยเฮียใครเนี่ย โทนี่ผีฮะดูเหมือนนายจะมีของใหม่สินะมีของดีๆอยู่ข้างในบ้างไหมอ่ะ พอดีฉันอยากได้ของที่แบบว่า exclusive จริงๆอ่ะนี่โทนี่ฉันตกใจหมดเลยนะไม่ได้ตั้งใจจะทำให้นายตกใจหรอกนะ พอดีฉันต้องการพรมน่ะนายก็รู้ไว้เจอกันในร้านนะโทนี่นายทำแบบนี้ฉันเสียวนะโอเคเรียบร้อยแล้วนี่สินะหน้าตาของไอ้โทนี่นั่นหน้ามันเหมือนคนที่อยู่ในหัวขวดนั่นเลยนะเอาล่ะเรามาคุยธุรกิจกันดีกว่าแกรี่ดูเหมือนนายจะมีพรมสีเขียวคุณภาพดีอยู่ใช่ไหมฉันอยากได้อันหนึ่งมันดูดีมากเลยนะพรมเขียวนะแป๊บหนึ่งพรมเขียวอ่ะ โอเค โอเค ไปทำสตูดิโอเหรอ ใช่เลย นี่แหละของดี ของดีเสมอมาสมแล้วที่เป็นแกรี่ดีเสมอมา ดีจริงๆดีมากๆนี่นายโอเคปะเนี่ยโทนี่โอ้แน่นอนฉันโอเคเลยฉันจะไปสนุกสนานกับพรมผืนนี้แหละนะ ไว้เจอกันนะแกรี่ <laughs> ฉันจะเอาพรมผืนนี้ไปเล่นสนุกซะหน่อยแล้วคนคนนั้นล่ะครับสวัสดีครับพี่ คนนี้ชื่ออะไรเอ่ยนี่แกรู้ใช่ไหม สิ่งที่แกทำอยู่มันผิดนะ แต่ถึงอย่างนั้นแกก็ยังทำอีก นี่คุณเป็นใครแล้วคุณต้องการอะไรจากผมครับเนี่ยหรือแบบที่สอง นี่คุณคือคนที่โทรมาแกล้งผมเมื่อวานใช่ไหมมันไม่สำคัญหรอกนะที่สำคัญก็คือสิ่งที่แกกำลังทำอยู่ไอ้ธุรกิจที่แสร้งทำเป็นใสซื่อบริสุทธิ์นี่แกทำให้ฉันเจ็บ แกทำร้ายฉันและตอนนี้ฉันจะทำร้ายแก เร็วๆนี้แหละ เฮ้ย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  เฮ้ยมึงไปไหนวะ อ่ะไอเด็กเทอร์เนอร์ มึงลูกมันปะเนี่ย เทอร์เนอร์ซื้อพรมเหรอลูก แกรี่ช่วยเดินไปส่งผมที่บ้านหน่อยได้ไหมฮะกลัว มันมีคนแปลกๆเมื่อกี้เดินมาหาผมอีกแล้วอะครับ เขาไม่ยอมปล่อยให้ผมอยู่ตามลำพังด้วยอะช่วยผมหน่อยได้ไหมตอบได้สองแบบแบบแรกคือโอเคเทอร์เนอร์เดี๋ยวฉันจะไปส่งนายเองไม่ก็ตอบได้สองแบบได้โอ้ได้เทอร์เนอร์แต่ว่านายต้องเดินให้เร็วนะตอนนี้ฉันยุ่งอยู่ อ่ะเราตอบแบบแรก แกรี่คนดีของสังคมขอบคุณฮะแกรี่ผมรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นแล้วอยู่ใกล้ๆกับผมนะฮะ อย่าให้ผมอยู่ห่างคุณนะฮะ นำไปเลยเทอร์เนอร์ ฉันจะเดินติดแบบว่าสิงหัวนายเลยนะ ฉันจะเดินแบบว่า ฉันจะเดินแบบ หายใจรดต้นคอนายเลยนั่นแหละ เธอนะ กลับบ้านคนเดียวเหรอ ให้ฉันไปส่งไหม คุณได้ยินเสียงนั่นไหมฮะ ผมได้ยินอะไรบางอย่างแปลกๆ หมายถึงเสียงที่ฉันกระซิบข้างหูนายนั่นเหรอ เหมือนมีคนกำลังหายใจ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แกคิดว่าแกจะหลบซ่อนอยู่หลังพรมนั่นได้หรือแกรี่ ทุกลวดลาย ทุกเส้นขนนั่นมันคือคำโกหก เด็กคนนี้ยังไม่รู้เรื่อง แต่เดี๋ยวเขาจะได้รู้แน่ พวกคนทั้งหมดจะได้รู้ แล้วฉันจะแสดงให้พวกเขาได้เห็นเองว่าแกขายอะไรกันแน่ เฮ้ยเชี่ยนั่นลักพาตัวเด็กเทอร์เนอร์ แกรี่ เอ้าไอ้เหี้ย ไม่ไม่ไม่นะ มันต้องไม่เกิดเรื่องแบบนี้สิ ผู้ชายคนนั้น นี่เขากำลังไล่ตามฉัน เขาต้องการอะไรกันแน่จากเด็กคนนั้นเนี่ย ฉันต้องรีบปิดร้าน ฉันต้องคิด เขาไม่รู้ เขาไม่มีทางรู้สิ ไม่มีทาง เขาไม่มีทางอาตมันหิ้วเด็กไปแล้วนะ แล้วคือก็เอาแล้วกูทำอะไร กูก็ขายพรมไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะว่า ไม่ใช่พรมธรรมดา แต่เป็นพรหมจารี หรือจะเป็นพรหมลิขิตบันดาลชักพา แล้วก็คือปล่อยให้แม่งอุ้มเด็กไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ แบบงงๆ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูวะเนี่ย วันที่3 What เกิดอะไรขึ้น ฉันเห็นฝูงชนยืนมุงอยู่ตรงหน้าร้านฉันนั่น เอ๊ะ พวกเขาทำอะไรกันน่ะ แอบดูก่อน คืออะไรเนี่ย ผู้คนมากมาย ฉันไม่อยากยุ่งกับพวกไทยมุงพวกนี้ฉันเข้าร้าน ฉันเปิดไฟ ฉันขายของ ถือว่าวันนี้ลูกค้าเยอะแล้วกัน ดีไหม กดเปิดร้านไม่ได้ ดูเหมือนจะต้องไปยืนเสวนาสังคายนาตรงนี้ก่อน ไลแอนครับ นี่แกรี่ เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กผู้ชายคนนั้นแล้วนะ นี่แกรี่ไม่ต้องห่วงนะ พวกเราจะเก็บความลับให้นายเอง คนแปลกหน้า คนนั้นน่ะมันหยุดพวกเราไม่ได้หรอก ทุกคนพยายามจะเดินเข้ามาสิงสู่กู ใช่ แกรี่ไม่ต้องห่วงนะครับ พวกเราจะคอยจับตาดูให้เองอ่ะ คนคนนั้นมันหยุดพวกเราไม่ได้หรอก ยังไงก็ตามเนี่ย ฉันชอบพรมที่ฉันซื้อไปเมื่อวันก่อนมาก พรมสีเขียวนั่น พรมนั่นมันช่างให้ความ รู้สึกที่ยอดเยี่ยมประสบการณ์สัมผัสที่ได้ช่างนุ่ม เหมือนกับผิวหนัง หมายถึงว่ามันเหมือนกับเนื้อผ้าที่นุ่ม เหมือนขนแกะเลย มันเป็นคุณภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเมืองนี้ นายน่ะคอยดูแลพวกเราเสมอนะแกรี่ เพราะฉะนั้นคนอื่นน่ะไม่เข้าใจหรอก แต่พวกเราเข้าใจ ไอ้คนแปลกหน้าคนนั้นเนี่ยมันคิดว่ามันกำลังช่วยพวกเราอยู่ แต่จริงๆแล้วมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายกำลังมอบอะไรให้เมืองนี้อยู่ และแพทก็เดินเข้ามาใกล้ขึ้นและทำเสียงต่ำลงแล้วพูดว่า
พรมทุกผืนนะมันก็มีเรื่องราวของมัน แล้วพวกเราภูมิใจมากๆที่ได้เดินบนพรมเหล่านั้น
เราเลยตอบได้2แบบแบบแรกขอบคุณมากนะแพทผมรู้ว่าผมสามารถเชื่อใจคุณได้แบบที่2คอยจับตาดูคนอื่นให้ผมด้วยนะแพทตอบแบบแรกครับผมเชื่อใจคุณได้แพท แน่นอนแกรี่ จนถึงตอนสุดท้าย นายน่ะสมควรจะได้รับสิ่งนี้เอ็ดดี้ครับ แกรี่คือผมคือพวกเราก็แค่อยากให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิม ผู้ชายคนนั้นคนที่มาถามคำถามนู่นนี่นั่นเขาทำให้ผู้คนหวาดกลัว ผมไม่เข้าใจทุกอย่างหรอกนะแต่ว่าถ้าหากว่าคุณบอกว่ามันโอเคผมก็จะเชื่อใจคุณไม่ต้องห่วงเอ็ดดี้คุณปลอดภัยแน่ถ้าอยู่กับผม ได้เลยฮะคุณเนี่ยคอยดูแลพวกเราเสมอบางครั้งผมก็ ขี้กลัวไปหน่อยผมขอโทษด้วยนะแกรี่ทุกคนในชุมชนรักกูเหลือเกินบูชากูเหลือเกินนี่กูทำพรมหรือกูทำอะไรเนี่ย กูเป็น เจ้าพ่อลัทธิอะไรปะเนี่ย บ้าเอ้ยมันชักจะเกินมือฉันแล้ว ถ้าหากฉันยังเปิดร้านต่อไปพวกเขาจะต้องเข้าใจว่าร้านนี้ยังปกติดีทุกอย่างปกติดีแค่เสแสร้งเหมือนกับว่าทุกอย่างไม่เป็นไร เอาล่ะเปิดร้านไว้ยิ้มเข้าไว้ขายพรมเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติแต่มันไม่บอกนะว่ามันมีอะไรผิดปกติคือตอนนี้กูเริ่มอยากรู้แล้วต่อมเสือกกูกระตุ้นเต็มที่แล้วกูขายอะไรอยู่วะเนี่ยทำไมพรมนี้มันทำมาจากอะไรหนังคนเหรอหรือยังไง ดีมากครับ อรุณสวัสดิ์ครับได้ข่าวว่าคุณขายพรมคุณภาพสูงเราเลยตอบไป2แบบแบบแรกคือใช่ครับคุณไม่ได้มาจากแถวนี้ใช่ไหมแบบที่2คือผมไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลยนี่คุณอยู่แถวนี้เหรอตอบแบบแรกแล้วกันว่าใช่คุณผมไม่เคยเห็นคุณเลยคุณแถวนี้เหรอ ถูกแล้วครับพอดีผมเพิ่งกำลังเดินทางกลับบ้านจากการรถทริประยะยาวมาแล้วก็คิดว่าอยากจะได้ของที่ระลึกดีๆสักหน่อยก็เลยแวะมาซื้อพรมผมขอพรมสีแดงที่มีลายสีเหลืองได้ไหมครับ perfect เลยฮะ ผมชอบทั้ง color โดยเฉพาะ สีเหลืองนั่น แบบดูดีมากกับบ้านผมอะไม่เห็นมีใครเคยจ่ายตังค์เลยมีโทรศัพท์ทำไมนะครับอาจจะเป็นสายขู่หรือเปล่า นี่ แกควรจะระวังให้มากกว่านี้ได้แล้วนะแกรี่ ร้านของแกเนี่ย ไม่ได้ล็อกทั้งคืนเลยนะเมื่อคืนนี้ เราเลยตอบได้สองแบบเลิกเล่นเกมบ้าๆของแกได้แล้ว เกมเหรอนี่ไม่ใช่เกม แกสมควรจะได้เจอกับสิ่งที่กำลังจะมาถึงแล้วเว้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมพรมโดนเรือ What ใครมาลื้อพรมเราเนี่ย พรมหล่นเอง ไฟดับ เฮ้ เอ๊ะเสียงอะไรอีกแล้ว ใครมารูดม่านตรงนี้วะเนี่ย ไอ้ผู้ชายคนนั้นอีกแล้วปะเนี่ย สวัสดีแกรี่ได้เวลามาจบเรื่องราวนี้กันแล้วแก แล้วก็ไอ้ธุรกิจของแกถามได้สองแบบบอกมานะว่ามึงเป็นใครแบบที่สองต้องการอะไรจากกูบอกมึงเป็นใครนี่มึงจำไม่ได้จริงๆเหรอ <laughs> แน่อยู่แล้วแหละแกไม่เคยจำใบหน้าได้อยู่แล้วแกจำได้แค่ผิวหนังของมันสินะฉันชื่อแดเนียล I'm 24 years old from Korea แล้วแกเปลี่ยนเมียของฉันให้กลายเป็นพรมของแกยังไงล่ะ ฮะ กูจับเมียมึงมาทำพรมเหรอเนี่ย ก็อีนั่นมันง่ายเองว่ะ วันที่3ในมุมมองของแดเนียล มันจับไอเด็กเทอร์เนอร์มาใช่ไหมเนี่ย มันจับเทอร์เนอร์มาอันนี้เราเล่นเป็นแดเนียลนะได้โปรดอย่าทำร้ายผมเลยฮะพาผมมาที่นี่ทำไมฮะรู้ว่าเธอกลัวนะพ่อหนุ่ม แต่ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำร้ายนายเทอร์เนอร์ฉันดึงนายออกมาจากเรื่องนี้เพราะว่าแกรี่เนี่ยอยากจะทำร้ายนายยังไงล่ะหมายความว่าไงฮะเขาก็เป็นแค่คนขายพรมอะทุกคนก็บอกว่าเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนดีของพวกเรานั่นมันเป็นสิ่งที่พวกเขาอยากให้นายเชื่อยังไงล่ะและนายก็ตกหลุมพรางนั่นใช่ไหมล่ะพรมนั่นกลิ่นของมันแกรี่น่ะมันทำพรมมาจากหนังคนนะนั่นคือสิ่งที่มันทำกับเมียฉันและเขาก็จะทำกับนายด้วยเธอเนอะไม่อะไม่คุณโกหกอะมันไม่จริงแกรี่ไม่มีวันทำร้ายผมหรอกเป็นเรื่องจริงนะและฉันจะจบเรื่องนี้ในคืนนี้นี่แหละคอยดูนะเธอเนอะไม่ยอมปล่อยให้เขาทำร้ายนายหรือใครอีกแล้วกระป๋องแก๊ส แล้วก็ไปที่ร้านแกรี่ดีกว่า กระป๋องแก๊สว่ะ นี่กูจะเผาร้านผมก็เลยเหรอ หรือยังไงครับ นี่คือ คืนวันที่3นะ คือกูจะซัดแล้วใช่ปะ ถ้าคนจะเผาก็คงไม่เข้าข้างหน้าเนาะ อ้าวเข้าข้างหน้าเหรอโอเค โอเคได้หมดได้หมดยังไงก็ได้มึงอยากจะเผาตรงไหนก็ได้แล้วก็คือไม่ล็อกร้านจริงๆได้เวลาเผาร้านหานี่แล้วจะเผาแม่งให้หมด แกรี่อยู่หลังร้านเพราะฉะนั้นฉันควรจะเงียบไว้ แล้วเราก็ราดน้ำมันแสนอร่อย น้ำมันแท้ตาอะไรดีทุกคน แกรี่อยู่หลังร้าน กูราดบนเคาน์เตอร์ด้วยเอาให้มันมอดไหม้ให้หมด มึงเอาหนังมนุษย์มาทำ <laughs> มึงต้องชดใช้ว่ะ เผาให้หมด จุ่มให้หมด 100% ได้เวลาเผชิญหน้ากับแกรี่แล้วน่าจะอยู่หลังร้านแน่อ๋อนี่คือนี่เลยนี่คือวันที่เกิดเหตุล่าสุดที่ก่อนที่มันจะเข้าไปคุยกันคือมันราดน้ำมันไว้แล้วแล้วมันก็ไปคุย นี่ไง นี่แกโผล่มาอีกแล้วเหรอ เราก็เลยพูดว่า พูดเหมือนเมื่อกี้เลยละกัน พูดเหมือน dialogue ที่เจอกัน แต่เวลาจบเรื่องนี้แล้วแกรี่ จบเรื่องนี้งั้นเหรอ ไอ้โง่ ต่อให้แกฆ่าฉัน เมืองนี้ก็ยังอยากได้ของที่ฉันขายอยู่ดี พวกเขาต้องการฉัน ไม่แกรี่ ทุกอย่างมันต้องจบตรงนี้พร้อมกับพวกเรา เพื่อเมียของฉัน กด E เพื่อทิ้งไม้ขีด นี่ไงล่ะ เผาแม่งทั้งร้านเลย แล้ว ไอ้เฮียเดินมาแบบสุกๆ หนังหลุดหมดเลยครับ นี่ใครอ่ะ คนที่รอดคือใคร ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ ไม่บอกด้วยนะครับว่าคนที่รอดคือใคร คือแกรี่หรือแดเนียล แล้วร้านขายพรมหนังมนุษย์ก็ถูกเผาด้วยประการฉะนี้ จบแบบ Gutter Knife เลยแบบไอ้เหี้ยจบแบบเกมโบลิ่งเลย ก็คือจบแบบเวอร์เวอร์จบอย่างนี้เหรอแบบแค่นี้เหรอ ไม่มี plot twist ไม่มีการต่อสู้ ไม่มีการดิ้นรน มีแค่บอกให้รู้ว่านี่คือพรมหนังมนุษย์ ไม่มีซีนการแล่เนื้อเฉือนหนังใดๆทั้งสิ้น ไม่มีเหตุผลว่าทำไมผู้คนถึงยังสนับสนุนร้านพรมขายเนื้อถึงแม้จะรู้ว่ามันมาจากเนื้อมนุษย์ นี่คือลายเซ็นของคนสร้างคนนี้ นี่คือเอกลักษณ์ของผู้สร้างนี่คือรสชาติที่หาที่ไหนไม่ได้ นอกจากการเล่นเกมของผู้ชายคนนี้ซึ่งผมไม่รู้ชื่อเขา เอาเป็นว่าต่อไปถ้ามีเกมของตานี่อีกแล้วก็เตรียมใจไว้เลยว่ามันจะจบลงแบบที่คุณยังไม่ทันคิดว่ามันจะจบ และนี่คือ Side Hustle ครับ พรมหนังมนุษย์ของแกรี่ 24 years old from Korea วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ